สถาบัน SMI เป็นศูนย์กลางบริการทางธุรกิจเพื่อพัฒนาสมาชิกและ SME ให้เข้มแข็งและยั่งยืนครับ สวัสดีครับ ผมปรีชา ส่งวัฒนาครับ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และประธานสายงานสถาบันวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม อุตสาหกรรมการผลิตหรือ SMI ครับ ในวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ บทบาทของสถาบันเราแบ่งออกเป็น สี่ ด้านด้วยกันนะครับ ด้านที่หนึ่ง เราจะบูรณาการเชื่อมโยงนะครับ ให้ SME เนี่ยเข้าถึงนโยบายและก็แผนของภาครัฐ รวมถึงการเข้าถึงหน่วยงานต่างๆของสภาอุตสาหกรรม เพื่อให้ SME เราเนี่ยได้รับรู้โอกาสและการบริการต่างๆของสถาบันทุกๆคณะนะครับ เพื่อให้ สภาของเราเนี่ยให้เป็น number one service organization ในสมัยนี้ให้ได้ครับ เช่นนะครับ จะทำอย่างไรให้ SME ของเราเนี่ยได้ทราบว่าภาครัฐต่างๆเนี่ยเขามีสนับสนุนส่งเสริมอะไร เช่น ภาครัฐมีการสนับสนุนทางด้านนวัตกรรม สมาชิกเราเข้าถึงไหมนะครับ ถ้าเราเข้าถึงเราก็สามารถที่จะหยิบฉวยโอกาสเหล่านั้น หรือในสภาอุตสาหกรรม หน่วยงานไหนสถาบันใดส่งเสริมสนับสนุน เช่น ถ้าท่านความรู้ไม่พอ ท่านสามารถที่จะเข้ามาศึกษาหน่วยงานทางสถาบันของสภาอุตสาหกรรม เพื่อเพิ่มพูนความรู้ทำให้ธุรกิจของท่านเข้มแข็งขึ้น ส่วนที่สองนะส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกและ SME เข้าถึงแหล่งเงินทุน รวมทั้งการกำหนดหรือเรียกร้องให้ภาครัฐส่งเสริมนโยบายทางการเงิน หรือนโยบายทางการเงินที่ภาครัฐกำหนดไว้แล้ว แต่ไม่สามารถปฏิบัติได้ เราจะไปหารือกับภาครัฐ ปรับปรุงนโยบายต่างๆ ให้สามารถปฏิบัติได้ หรือในกรณีที่สมาชิกไม่สามารถจะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ อาจจะติดขัดเรื่องเครดิตบูโร ติดขัดเรื่องความรู้ทางบัญชี หรือติดขัดเรื่องหลักประกัน เราก็สามารถที่จะแนะนำและสนับสนุนให้ท่านเข้าถึงแหล่งเงินทุน เราจะประสานงานกับธนาคารทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อให้สมาชิกของเราเข้าถึงแหล่งเงินได้ ถ้าท่านธุรกิจท่านทันสมัยมากนะครับ เราก็สามารถที่จะแนะนำให้ท่านเข้าถึงแหล่งเงินทุนสมัยใหม่ เช่น Venture Cap พวกที่จะไปหาผู้ร่วมทุนมาทำให้องค์กรของท่านเจริญเติบโตให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น อันนี้เราก็สามารถที่จะเป็นหน่วยเชื่อมโยงให้ท่านสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ส่วนนโยบายข้อที่สามนะครับ จัดทำนโยบายและแผนของสภาอุตสาหกรรม สภาอุตสาหกรรมในสมัยนี้นะครับได้มอบหมายให้สถาบัน SMI นะครับดูแลนโยบาย เราได้นำยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์ของท่านประธาน เพื่อที่จะนำมาแปลงยุทธศาสตร์ของท่านประธานให้มาเป็นกลยุทธ์เพื่อขับเคลื่อนนะครับบูรณาการให้สภาของเราเข้มแข็งและสามารถบริการสมาชิกให้ถึงสมาชิกทุกหน่วยงานทุกบริษัททุกองค์กรได้เลยครับ และข้อสุดท้ายจัดทำข้อเสนอแนะนโยบายเพื่อให้สภามีบทบาทชี้นำต่อภาคสังคมและภาครัฐ เพื่อให้อุตสาหกรรมและ SME SMI ของเราเข้มแข็งต่อไปครับ หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อหาข้อมูลได้จากที่นี่ได้เลยนะครับ